ของจริงอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะทุกคน
おー。
เห็นกันหรือยังว่าชัดขนาดไหน
どうもどうも。
どうもどうもมาพบกับเราสองคนเลยในช่อง
kinyuud。
ชื่อด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้กิ๊กกับมิจิเราจะมาแนะนำโรงแรมที่วิวดีมาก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 อีกแล้วนั่นเอง
はいはい。ดีมา ก
และที่สำคัญก็คือราคาถูกมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
มากมาก
ก่อนอื่นเลยโรงแรมนี้มีชื่อว่า
レッドプラネットホテル。
Red Planet Hotel นั่นเองนะคะกิ๊กเพิ่งรู้เลยนะโรงแรมนี้เป็นกลุ่มของคนไทย
ね。
เราจะต้องสนับสนุนคนไทยนั่นเองถามว่าทำไมถึงรู้ก็ศึกษาตอนที่จะจองมาเนี่ยแหละนะ ก็เลยเพิ่งรู้เหมือนกันนั่นเองโอเคโรงแรมนี้นะคะตั้งอยู่ที่ย่านอาซากุสะทุกคน
そ
ใกล้มากสะดวกสบายเพราะว่าเดินจากใต้ดินมาเนี่ยเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นและจะ
う。うん。
Okay.
เดินไปตรงอาซากุสะตรงเมนที่แบบเราชอบไปวัดอะไรอย่างเงี้ยเซนโซจิก็ประมาณแค่ห้านาทีเท่านั้น
ね
และที่สำคัญโรงแรมนี้วิวดีมากสามารถมองเห็นโตเกียวสกายทรีได้ชัดๆกันเลยทีเดียว
うん。はいよ。
และยังมากไปกว่านั้นก็คือหาของกินก็ง่ายเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าไอ้ที่บอกว่าห้องสวยมากวิวดีมากเนี่ยจะสวยสักขนาดไหนไปดูกันเลย
ง่ายมาก はいよ。
โอเคค่ะทุกคนอันนี้คือห้องของเรานั่นเองครั้งนี้เราได้อยู่ชั้นสิบสองห้องของเก๊ก็คือหนึ่งสองศูนย์สามนั่นเองนะคะอยากจะบอกว่าห้องนี้เนี่ยมีชื่อห้องว่า
はいよ。
Double View Room นั่นเองพอเปิดเข้ามาก็กระทะขนาดแบบว่ากระทัดรัดมากเลยนะสำหรับขวามือหรือว่าซ้ายมือวะขวามือของทุกคนไหม
<laughs>
ขวามือของทุกคนเนี่ยเปิดเข้ามาก็จะเจอกับที่แขวนเสื้อก่อนเลยก็คือเป็นสไตล์ปกติของโรงแรมญี่ปุ่นเลยนะเข้ามาก็จะมีที่แขวนเสื้ออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วถัดลงมาก็จะเป็นตรงนี้เป็นกระจกนั่นเองนะคะถือว่ากว้างมากทั้งหมดเลยกระจกเนี่ยสูงติดเพดานแล้วก็ข้างล่างเนี่ยติดพื้นเลยเพราะฉะนั้นสามารถเห็นได้ทั้งตัวเลยนะแล้วข้างๆตรงทางเดินเนี่ยถือว่ากว้างพอสมควรเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวกิ๊กจะลองนั่งให้ดูไหมอ่าสบายๆนะ
そうだね。うん。うん。สบายเนาะ
เออถือว่าชิลๆเพราะว่าเวลาที่แบบว่าเรามีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เนี่ยวางไว้ปุ๊บเนี่ยก็ไม่เกะกะทางเดินนั่นเองนะคะส่วนซ้ายมือของทุกคนห้องนี้นี่เปิดมาก็จะเจอกับโตเกียวสกายทรีก่อนเลย
อู้สวยจัง
วิวดีมากเลยนะคะทุกคนไม่ใช่
<laughs> これかい。
ข้างในนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเองทุกคนห้องน้ำเนี่ยก็จะมีเริ่มจากพอเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอกับชักโครกก่อนเลยตรงชักโครกเนี่ยก็จะมีปุ่มนะอัตโนมัติแล้วก็จะมีเหมือนกับทิชชู่นั่นเองนะคะส่วนห้องนี้เนี่ยจะมีห้องอาบน้ำด้วยแต่ว่าไม่มีอ่างนะจะเป็นห้องอาบน้ำจะเป็นฝักบัวนั่นเองนะคะ
うん。
แล้วก็จะมีกระจกหนึ่งบานไว้แบบแต่งหน้าหรือว่าแปรงฟงแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยนะพร้อมกับอ่างล้างมือหรือว่าจะเอาไว้ล้างหน้าก็ได้ไม่ว่ากันส่วนข้างล่างเนี่ยจะมีถังขยะนั่นเองส่วนไฮไลท์ของห้องนี้นะคะนั่นก็คือสิ่งนี้เลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นแชมพูครีมนวดผมหรือว่า สบู่อาบน้ำนั่นเองนะจะทำมาจากชาเขียวหมดเลย
おー、いっぷん。
ญี่ปุ่นมากๆมาญี่ปุ่นต้องสัมผัสกับชาเขียวซึ่งโรงแรมนี้ทุกอย่างเป็นชาเขียวนั่นเองนะคะ
いっぷん、いっぷん。へえ、
ถือว่าดีมากเลยและกลิ่นหอมเวลาเข้ามาในห้องน้ำได้กลิ่นหอมมากทุกคน
いいね。うん。
แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งจะเห็นที่กิ๊กบอกว่าในห้องน้ำเขาเนี่ยจะเป็นฝักบัวใช่ไหมนอกจากฝักบัวแล้วข้างบนเนี่ยยังจะมีเหมือนกับว่าน้ำเนี่ยสามารถออกมาจากข้างบนได้ด้วย
ね。
คือสามารถอาบได้แบบเต็มที่กันเลยทีเดียวแล้วก็มีประตูปิดด้วยนะไม่ต้องกลัวว่าแบบเอ้ยน้ำจะกระเด็นหรือเปล่าถือว่าโอเคมากแล้วยังใหม่มากเลยนะเพราะโรงแรมนี้เป็นโรงแรมใหม่นั่นเองทุกคนโอเคแต่ยังไม่หมดเท่านี้ตรงนี้เนี่ยจะมีเหมือนเหมือนกับว่าผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวไว้ให้ด้วยนั่นเองนะคะก็ขนาดเนี่ยกระทัดรัดสะดวกสบายโอเคเดี๋ยวไปดูตรงห้องนอนกันต่อดีกว่านี่ค่ะทุกคนคราวนี้เรามาเข้าสู่ห้องนอนของเรานั่นเองเห็นไหมสวยมากเลยนะ
ね。ね、綺麗ね。
อยากจะบอกว่าห้องนี้เนี่ยเห็นไซส์แบบนี้ขนาดอย่างนี้เนี่ยอุปกรณ์ครบครันมากเริ่มจากตรงหัวเตียงก่อนเลยเขาจะมีเหมือนเป็น slipper ให้ทั้งหมดสองคู่นั่นเองนะคะแล้วจะมีนาฬิกาปลุกด้วยก็ standard นะทุกคนแล้วก็จะมีนี่เลยเตียงใหญ่นะ
ね、ベッドすっごい大きいよね。
เตียงถือว่าใหญ่มากคือโรงแรมนี้นะคะเขาจะมีทั้งแบบว่าเตียงเตียงเดี่ยวสองเตียงแล้วก็มีแบบเตียงใหญ่แต่กิ๊กกับมิจิเนี่ยเราเลือกเตียงใหญ่นั่นเองนะก็ถือว่ากว้างขวางบนหัวเตียงนี้จะมีกระจกบานใหญ่ห้องนี้นี่กระจกเยอะมากคิดว่าด้วยความที่แบบว่าพอมีกระจกใหญ่ๆเนี่ยจะสามารถเพิ่มความกว้างของห้องนะให้ดูเหมือนกับว่าห้องเนี่ยกว้างขึ้นโล่งขึ้นนั่นเองนะคะส่วนหัวเตียงทางฝั่งนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าห้องนี้เนี่ยตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่ทางเข้าตั้งแต่หัวเตียงทางซ้ายทางขวามีปลั๊กด้วยปลั๊กเยอะมากทุกคนแล้วก็มีทิชชู่แล้วก็มีไดร์เป่าผมนั่นเองนะคะตามมาฝั่งนี้ตรงนี้เนี่ยจะมีตู้เย็น
うん。大きいね。
safety box แล้วก็ตรงนี้เป็นปลั๊กอีกสามอันด้วยนะถือว่าในห้องนี้เนี่ยปลั๊กแบบว่าหกเจ็ดปลั๊กกันเลยทีเดียวจะชาร์จกันแบบสบายๆเลยนะเยอะมากแล้วก็มีกาต้มน้ำร้อนด้วยค่ะทุกคนก็เวลาแบบซื้อมาม่ามาหรือว่าจะดื่มกาแฟอะไรเงี้ยก็ได้นั่นเองนะคะแล้วก็มีแก้วแล้วก็มีชาให้อีกแล้ว
うん。ね。
ถือว่าดีมากส่วนตรงนี้กิ๊กชอบมากเพราะว่ามีเก้าอี้เห็นไหมเอาไว้นั่งแล้วก็มีโต๊ะขนาดกำลังดีเลยนะเอาไว้แบบว่านั่งทำงานหรือว่าจะนั่งดูวิวเห็นไหมวิวโตเกียวสกายทรีขนาดนี้
สวยมากอาซากุสะ
สวยหรือเปล่าอาซากุสะนะคะตรงนี้คืออาซากุสะนะคะแล้วก็โตเกียวสกายทรีนี่คือเราก็นั่งดูสกายทรีตรงนี้เลยใช่ไหม
ね。
ไม่ใช่ไม่ใช่โตเกียวสกายทรีอันนี้นะแต่ยังไม่หมดเดี๋ยวจะให้ดูทีหลังข้างล่างเนี่ยยังมีถังขยะแล้วก็มีเครื่องกรองอากาศด้วยนะคะก็ถือว่าโอเคเลยส่วนปลายเตียงเนี่ยจะเป็นทีวีนั่นเองทุกคนและทีวีใหญ่ด้วยนะ
<laughs> ね、大きいね。
ถือว่าดีมากเวลานอนแล้วก็ดูทีวีไปถือว่าสะดวกสบายโรงแรมนี้เนี่ยมีแอร์แล้วก็มีฮีเตอร์ด้วยก็ไม่หนาวนั่นเองนะคะ โอเคทุกคนส่วนห้องนี้ที่กิ๊กโฆษณาไว้ตั้งแต่แรกว่าวิวดีมากสวยมากตรงไหนล่ะโตเกียวสกายทรีตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นั่นเองนะคะ ของจริงอยู่ตรงนี้ ของจริงอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะทุกคน
おお、
เห็นกันหรือยังว่าชัดขนาดไหน
สวยมาก
ชัดมากๆ และที่กิ๊กบอกว่าเก้าอี้เนี่ยเขามีไว้ให้เนี่ย ถือว่า location ดีมากเลยนะ นี่แล้วก็นี่ค่ะ แก้วก็เตรียมไว้ให้แล้วเช่นเดียวกัน ในห้องนี้เราจะนั่งดื่มกาแฟหรือว่าดื่มชาที่เขาเตรียมไว้ให้นะ แล้วก็ดูชมวิวโตเกียวสกายทรีไปด้วย ถือว่าดีมากๆทุกคน ทุกคนลองคิดดูปกติแล้วเนี่ยวิวขนาดนี้ถ้าเป็นร้านอาหารหรือว่าร้านกาแฟเนี่ยจะแพงมากเนอะไม่จริงเนาะ
ね、絶対高いよね。
แล้วก็บางทีเราอาจที่จะได้แต่แบบลูกค้าเป็นวิวแบบว่าสวยไงเราอาจที่จะไม่ได้นั่งอาจจะมีลูกค้าคนอื่นนั่งอยู่เราอาจจะแบบว่าถ่ายรูปไม่ได้ แต่อันนี้คือห้องของเราเองที่วิวสวยมากไม่ต้องไปแย่งใครแล้วก็ที่สำคัญคือราคาไม่แพงนั่นเองนะคะทุกคน แต่เรายังไม่ได้บอกราคาเลยนะ เดี๋ยวเราจะบอกตอนท้าย คิดว่าหลายๆคนจะแบบโอ้โหวิวสวยขนาดนี้บอกได้ขนาดนี้แล้ว ราคาเท่าไหร่อยากที่จะรู้ใช่ไหม เดี๋ยวจะบอกต่อจากนี้ไปนั่นเอง แต่ก่อนอื่นชมวิวกันก่อนเลยเพราะที่นี่สวยมากๆก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับโรงแรมที่มีชื่อว่า
レッドプラネットホテル。
Red Planet Hotel นั่นเองนะคะ อยู่ตรงย่านอาซากุสะนะคะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าเห็นโตเกียวสกายทรีเนี่ยชัดมากๆ
ねえ。
แล้วยังมีอีกสิ่งหนึ่งตรงที่ว่า ถ้าสมมติว่าใครนั่งรถไฟมานั่งรถไฟใต้ดินมาอะไรเงี้ย
ね。
ก็พอขึ้นจากรถไฟใต้ดินมาเดินมาประมาณ ห้า นาที
そう。
ก็ถึงโรงแรมเลยนั่นเองนะคะ
すっごい近い。
แล้วก็บริเวณรอบๆโรงแรมเนี่ยมีพวกซุปเปอร์มีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใกล้มากๆด้วย
ね。
แล้วที่สำคัญก็คือเราเคยรีวิวร้านซูชิจานละ สามสิบบาท ปลาแซลมอนก็ สามสิบบาท ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดราคา สามสิบ บาท ร้านนั้นน่ะอยู่ใกล้โรงแรมนี้มากเลย
もうカンカン。
อยู่ข้างๆเลยเดินไปเพียงแค่ ห้า นาทีเช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าพักโรงแรมนี้นอกจากวิวดีแล้ว ไปร้านหาของกินได้แบบสะดวกสบายเดินทางง่ายอีกด้วยนั่นเองนะคะ โอเคมาเข้าสู่ราคากันบ้างดีกว่าหลายๆคนอาจที่จะอยากที่จะรู้แล้วเนาะราคาห้องนี้นะคะ เราสองคนจองมาในราคาเพียงแค่ สี่พัน
สี่พัน ห้าสิบเยน
ห้าสิบเยนนั่นเอง ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ตก หนึ่งพันสองร้อยบาทต่อสองคน
หนึ่งพัน สองร้อยบาทโอ้
นั่นหมายความว่าตกคนละ
หกร้อยบาทถูกมา
หกร้อยบาท ถูกมากๆเลยค่ะทุกคน หกร้อย นี่คือเราได้วิวแบบปั๊วๆปังๆได้ขนาดนี้
ね。
แต่คราวนี้เนี่ยกิ๊กคิดว่าในช่วงแบบช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงโควิดด้วยนะกิ๊กอาจที่จะได้ราคาพิเศษก็ได้กิ๊กก็เลยไปเช็คในช่วงแบบราคาปกติเข้ามา
うん。うん。
แต่ราคาปกติทุกคนไม่ได้แพงเลยอยู่ที่ประมาณ
ね。
หกพัน เยน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ
ね。
หนึ่งพันแปดร้อย
うん。
ต่อให้แพงแค่ไหนก็ตกแล้ว ถ้าหารกันแล้วตกคนละประมาณ เก้าร้อยบาท
ガロイ。おお。
ถือว่าถูกมากๆนะ ขนาดราคาขึ้นแล้วยังถูก เก้าร้อย ได้วิวขนาดนี้รับรองเลยว่า
うん。
แนะนำเลยถ้าเปิดประเทศเมื่อไหร่ ถ้าทุกคนแบบว่ามีแผนไปเที่ยวโตเกียว
ね。
อยากพักโรงแรมย่านดีๆ เห็นวิวดีๆแต่ราคาถูกๆ
そうそうそう。
เดินทางง่ายด้วย หาของกินง่ายด้วย โรงแรมนี้เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่กิกามิจิแนะนำกันเลยนั่นเองนะคะ
ね。
โอเค ก็หวังว่าจะมีประโยชน์หวังว่าจะชอบกันละกัน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe เราด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
バイバーイ。
Don't play with my heart, baby.